ของหน่วยงานของรัฐ แล้ว เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือว่าเจ้าหน้าที่ทำ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมาทำให้เราเสียหาย ในขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ อาจารย์จะยกตัวอย่างว่าสมมติคุณไปใช้บริการที่ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง อันนี้มีเคสนะเล่าจากเคสในทีวี แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงพยาบาล ประชาชนคนหนึ่งในกอไปใช้บริการที่โรงพยาบาล ไม่ต้องการเพื่อนใหม่ ไม่ต้องการเพื่อนนำมาเพิ่มอ๋อโอเค เราเข้ามาเพื่อความบันเทิงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถ้าใครเข้าต้องการเพื่อนก็เพิ่มเพื่อนไป ถ้าใครต้องการที่จะเป็นของเราไม่ต้องการเพิ่มเพื่อนก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะคะ แล้วแต่ท่านสะดวกแล้วแต่ท่านเลือกใช้แล้วแต่ท่านเลือกบริการเลยในห้องของอาจารย์เนี่ยมีเพื่อนเข้ามาท่านจะทักเพื่อนหรือไม่ทักเพื่อน แล้วแต่ท่านเลยนะแล้วแต่สะดวกของท่านเลยนะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำไปนะ เข้าสู่เนื้อหานะคะ การที่ละเมิดทางปกครองก็คือการที่ประชาชนไปใช้บริการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนในที่เขาปฏิบัติในขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่อ่ะสมมติเคสแรกเป็นกรณีอาจารย์ยกตัวอย่างเป็นเคสไปนะเคสแรกคือในกอไปใช้บริการที่โรงพยาบาลต้องผ่าตัดทีมแพทย์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนะทีมแพทย์ถึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยผ่าตัดแล้วก็กลับบ้านปกติเสียค่าผ่าตัดประมาณ 30,000อ่ะสมมติ 30,000ผ่าตัดเปิดหน้าท้องผ่าตัดใหญ่เปิดหน้าท้อง แล้วกลับไปบ้านปรากฏว่าแผลอักเสบก็ไม่หายสักทีก็กลับมาให้คุณหมอทีมเดิมดูอีกปรากฏว่ามัน มีอุปกรณ์มีผ้าก๊อซ ผืนเล็กๆผืนหนึ่งมันอยู่ที่มันทำให้เกิดอักเสบขึ้นมาและในกอคนนี้ก็บอกว่าเอ้าเนี่ยเป็นเพราะว่าความบกพร่องของบุคลากรของรัฐเนี่ยเรียกค่าเสียหายลักษณะเนี้ยในกอมาใช้บริการหน่วยงานของรัฐก็คือโรงพยาบาล บุคลากรของหน่วยงานของรัฐคือทีมแพทย์กับทีมพยาบาล ซึ่งดูแลรักษาในกอทำตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดเป็นหน้าที่ของเขาหน้าที่ของแพทย์ที่จะต้องรักษาพยาบาล แต่เขาผ่าตัดไปมันอาจจะผิดพลาดในระบบการเช็ค recheck เครื่องมือต่างๆ หลังผ่าตัดหลังจะปิดหน้าท้องน่ะมีอะไรมีเศษผ้าก๊อซตกอยู่ทำให้เกิดอักเสบขึ้นอีกต้องเปิดหน้าท้องอีกรอบหนึ่งเสียค่าใช้จ่ายไป ลักษณะเนี้ยในกอเสียค่าใช้จ่ายตอนหลังจะเสียค่าใช้จ่ายไป20,000สมมติ นายกจะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากทีมหมอทีมพยาบาลไม่ได้ นายกต้องฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากโรงพยาบาลที่ทีมหมอพยาบาลสังกัด เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐหลักการนะคะ เกี่ยวกับละเมิดทางปกครองเนี่ย ถ้า เราไปใช้บริการหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐบริการเราแล้วเกิดความเสียหาย การบริการของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกิดความเสียหาย ในขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดว่าเป็นหน้าที่ของเขา แล้วเขาทำให้ประชาชนเสียหาย ประชาชนฟ้องเรียกร้องค่าเสียหาย ไปเรียกร้องค่าเสียหาย ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัด เพราะฉะนั้นกรณีในกก็เรียกร้องค่าเสียหายจากโรงพยาบาลที่ทีมหมอทีมพยาบาลสังกัด เพราะนั้นโรงพยาบาลเขาจะให้เลยไหมเขาก็ต้องตรวจสอบว่าการเสียหายนั้นเกิดจากประมาทเลินเล่อหรือเปล่าประมาทเลินเล่อร้ายแรงถึงจะไล่เบี้ยกับทีมหมอพยาบาลได้แต่ถ้าประมาทเลินเล่อไม่ร้ายแรงโรงพยาบาลก็ต้องดำเนินการตามระเบียบของกระทรวงการคลัง สมมติเขาให้ขอไป 20,000 อุ้ยมันหมอโรงพยาบาลก็บอกเปิดหน้าท้องนิดเดียวไม่ถึง 20,000 หรอกก็แค่10,000 บาทเอาให้มาแค่10,000 บาท ให้มาแค่10,000 บาทในกอไม่พอใจในกอกูทอน10,000 บาทไม่ใช่มันเสียค่าเวลาฉันอีกฉันต้องไปพักฟื้นอีกฉันขอ 20,000 ทีนี้โรงพยาบาลยืนยันว่าให้แค่10,000 เดียวพอในกอผู้เสียหายกรณีเนี้ยเนื่องจากขอเรียกร้องความเสียหายแล้วโรงพยาบาลตอบแทนมาไม่ตามที่ตัวเองต้องการเนื่องจากทีมเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทำให้ในกอเสียหายทำให้ในกอได้รับต้องไปผ่าตัดอีกรอบเสียเงินอีกรอบนึงเนี่ยก็ไปฟ้องที่ศาลปกครองในพื้นที่ก็คือถ้าเป็นกรุงเทพก็ศาลปกครองกลางศาลปกครองไม่ต้องใช้ทนายนะไม่ต้องให้ทนายแก้ต่างในกอไปเลยค่ะไปที่ศาลปกครองเขาจะมีพนักงานคดีปกครอง ดูว่าในกรนั้นเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริงหรือเปล่าเป็นผู้เสียหายจริงหรือเปล่าตรวจสอบว่าในกรเป็นผู้เสียหายจริงไปใช้บริการที่หน่วยงานของรัฐจริงเจ้าหน้าที่ของรัฐคือทีมหมอและพยาบาลผ่าตัดแล้วมีความผิดพลาดทางเทคนิคไปลืมผ้าก๊อซไว้ทำให้ในกรต้องมาผ่าตัดอีกรอบเสียเงินอีกรอบหนึ่ง20,000 บาทแล้วในกรก็อุทธรณ์ ขอให้โรงพยาบาลดำเนินการเรียบร้อยแล้วโรงพยาบาลจ่ายมาแค่ครึ่งเดียวคือ10,000 เดียว เพราะลักษณะเนี้ย ศาลปกครองก็จะดูว่าเป็นไปตามเงื่อนไขการฟ้องเขาก็จะเชิญให้โรงพยาบาลมาชี้แจงโรงพยาบาลก็ชี้แจงว่าเป็นไปตามระเบียบการเบิกจ่ายเป็นไปตามระเบียบยื่น ศาลปกครองก็จะดูว่าเป็นไปตามระเบียบจริงหรือไม่เขาก็จะดูระเบียบเพราะศาลปกครองเป็นระบบไต่สวนเขาก็จะดูว่าเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังระเบียบการเบิกจ่ายไหมอ้าวยื่นตามหน่วยงานให้แค่10,000 เดียวในกอไปต่อที่ศาลปกครองสูงสุด